ทีนี้การที่เราจะประสบความสำเร็จร่ำรวยได้เนี่ยนะครับ ผมเองศึกษาในศาสตร์เรื่องของความสำเร็จมาด้วยนะครับ ความร่ำรวยด้วยเนี่ยผมพบว่านะครับ คนรวยเนี่ยนะครับเขาจะมีความสามารถด้วยกันอยู่3เรื่องนะครับ อันที่1ความสามารถในการหารายได้นะครับ อันที่2เนี่ยนะครับ ความสามารถในการเก็บเงินนะครับ เงินที่เราหามาได้เนี่ยนะครับ เราก็ต้องมีความสามารถในการเก็บด้วย แล้วอันที่3เนี่ยนะครับ ก็จะต้องมีความสามารถในการบริหาร นะครับ ความสามารถในการบริหารเงินก้อนนี้นะครับ ให้มันเติบโตนะครับ เติบโตงอกเงยขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรานะครับจะต้องรู้จักตัวเองนะครับ ดูตรงนี้นะครับ เรามีเวลาเนี่ยนะครับ วันหนึ่งเนี่ย24 ชั่วโมงนะครับ เอาเข้าจริงๆ ถ้าเราใช้ในการพักผ่อนไปแล้วก็ ตีไปเราเหลือเวลาจริงๆเนี่ยก็แค่ 12 ชั่วโมงนะทำนู่นทำนี่ทำงานพักผ่อนทำกิจกรรมออกกำลังกายอะไรก็แล้วแต่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยอีกครึ่งหนึ่งเราก็ใช้ในการพักผ่อนการนอนครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีเวลาแค่นี้นะครับ เราจะต้องรู้จักตัวเองนะเราต้องรู้จักตัวเองว่า วางแผนการเงินอย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับว่าเราจะแผนการเกษียณของเราเนี่ยนะครับ จะได้เท่าไหร่นะจะได้ผลอย่างไร แล้วเราต้องจัดสรรเวลาของเรา เราควรจะโฟกัสตรงไหนนะครับเราควรจะโฟกัสตรงนี้ หรือควรจะโฟกัสตรงนี้นะครับ หรือควรจะโฟกัสวิธีการในการเก็บเงิน นะครับ เราเก็บเงินได้ไหมนะครับ บางคนหารายได้ได้มาก แต่ยังเก็บเงินไม่อยู่ก็มีครับเพราะฉะนั้นเนี่ย บางคนก็ เอาเวลานะรายได้พอร์ตการลงทุนเนี่ยยังน้อยอยู่นะพอร์ตการลงทุนยังน้อยอยู่ แต่เอาเวลาของตัวเองส่วนใหญ่นะครับ ไปพุ่งกับการลงทุนกับการเฝ้าดูพอร์ตดูหุ้นนะครับ ก็ทำให้ พอร์ตเล็กอยู่นะครับพอร์ตเล็กอยู่ แต่ความสามารถในการหารายได้ยังน้อยนะครับ แล้วก็เอาเวลาทั้งส่วนใหญ่ที่มีเนี่ยแทนที่จะมุ่งในการหารายได้ให้ดีขึ้นพัฒนาทักษะความสามารถในการหารายได้ของตัวเองนะครับ ให้ดีขึ้นดีขึ้นเพื่อที่จะมีรายได้มากขึ้น กลับเอาเวลาส่วนใหญ่มาโฟกัสที่ตลาดหุ้นนะซึ่งการโฟกัสที่ตลาดหุ้นแล้วเห็นราคาเนี่ยนะฮะราคามันขึ้นลงเนี่ยก็ทำให้พอเห็นพอร์ตตัวเองแดงเนี่ยเห็นหุ้นที่ซื้อเอาไว้เนี่ยมันราคามันตกเนี่ยติดลบเนี่ยนะเป็นสีแดงคราวนี้ก็จิตใจก็ไม่ดีแล้วนะฮะทำให้เกิดความกังวลเกิดความวิตกอะไรต่างๆทำให้แทนที่จะทำงานได้ดีขึ้น ก็แย่ลงไปนะพอร์ตหุ้นก็ยังไม่ดีนะฮะพอร์ตหุ้นก็ยังไม่ดียังไม่ได้เติบโตยังไม่ได้ใหญ่พอ ก็ดัน เอาเวลาของตัวเองเนี่ยความสามารถในการทำงานเนี่ยในการหารายได้ต่างๆก็ลดน้อยลงไปเพราะว่ากังวล ต้องแอบมาดูหุ้นอยู่ด้วยทำงานก็ต้องแอบมาดูหุ้นนะฮะประมาณนั้น นะครับเพราะฉะนั้นต้องรู้จักตัวเองนะครับรู้จักตัวเองแล้วก็ประเมินตนเองนะครับ มีสูตรอย่างง่ายๆนะครับมีสูตรอย่างง่ายๆที่ผมเนี่ยอยากให้เอาไปใช้นะซึ่งผมเสียดายมากเลยนะถ้าผมรู้ตั้งแต่เป็นวัยรุ่นเนี่ยตั้งแต่เริ่มทำงานใหม่ๆเนี่ยก็น่าจะชีวิตการทำงานหรือว่าในเรื่องของการเงินเนี่ยก็น่าจะดีไปกว่านี้มากนะครับแต่นี้ไม่เป็นไรนะผมเห็นมีเพื่อนๆในเนี้ยน้องๆบางคนยังวัยรุ่นอยู่เลยนะยังเพิ่งเริ่มทำงาน ก็ค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องที่ดีเป็นเรื่องที่ดีมากเลยที่ผมเห็นเขาคิดได้นะเขาสนใจในเรื่องพวกนี้นะผมก็จะให้แนวทางไว้เลยแล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสูตรง่ายๆ อันดับแรกคือเขาบอกว่า เราจะต้องมีเงินเก็บเนี่ยนะครับ 50% ของรายได้ นะครับถ้าเราอยากจะเป็นคนร่ำรวยนะครับอยากจะเป็นคนร่ำรวยมากๆนะครับ เราจะต้องมีเงินเก็บ 50% ของรายได้นะครับออม เพราะนั้น ถามว่าถ้าเรายังออมไม่ได้ถึง 50% หมายความว่ารายได้ของเราเนี่ยยังน้อย นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราควรจะโฟกัสก็คือไปโฟกัสที่ความสามารถในการเพิ่มทักษะในการหารายได้นะครับบางทีเนี่ยงานที่เราทำอยู่เนี่ยมันก็ได้รายได้เท่านี้นะเราทำงานประจำมันก็ได้รายได้เท่านี้เราจะต้องเอาเวลาของเราไปเรียนรู้ทักษะอื่นนะฮะอาจจะเป็นทักษะการทำการตลาดทักษะการวิเคราะห์ข้อมูลอะไรก็แล้วแต่นะทักษะการขายของออนไลน์การทำธุรกิจทักษะการหนึ่งในนั้นก็คือทักษะการลงทุนด้วยนะฮะการลงทุนแล้วก็อาจจะถ้าเราประสบความสำเร็จแล้วก็เรียนรู้มีความรู้ทางด้านการลงทุนเราก็ไปสอนได้เป็นต้นครับ เราต้องรู้ตัวเองนะครับถ้าเรายังออมเงินไม่ได้มากเนี่ยถ้าเราพยากรณ์เงินออมของตัวเองแล้วเนี่ย จะพบว่าตอนเกษียณเนี่ยมันไม่ได้ตามเป้าเนี่ยนะครับไม่ได้ตามเป้าเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องรู้แล้วว่าสิ่งที่เราต้องทำตอนนี้นะครับสิ่งที่เราควรจะให้ความสำคัญตอนนี้ก็คือการเอาเวลาเนี่ยไปโฟกัสในเรื่องของการหารายได้เราอาจจะต้องมองหา วิธีการในการสร้างรายได้ใหม่นะครับวิธีการในการเพิ่มทักษะของเราวิธีการในการย้ายงานวิธีการในการพัฒนาทักษะขึ้นเพื่อให้เกิดการเติบโตในงานได้รับการโปรโมทได้รับการเลื่อนขั้นอะไรแบบนั้นนะครับหรือได้รับการประเมินผลงานในระดับที่ดีเพื่อให้ได้มาซึ่งการปรับเงินเดือนที่ดีการเพิ่มโบนัสอะไรต่างๆพวกนั้นเพิ่มเราต้องไปโฟกัสตรงนั้นนะครับหรือว่าถ้าเรามีโอกาสเรามีความสามารถหรือว่าเรามี network เนี่ยเราก็สามารถที่จะสร้างรายได้สร้างธุรกิจเสริมขึ้นมานะสร้างธุรกิจเสริมขึ้นมาเป็นต้นกับงานที่เราทำอยู่เป็นต้นนะครับถ้าเราทำงานประจำผมเองยังไม่ได้บอกนะครับ ก่อนหน้านี้ผมเคยเปิดบริษัทในขณะที่ผมทำงานประจำอยู่นะฮะผมก็เปิดบริษัทกับเพื่อนนะฮะทำธุรกิจเกี่ยวกับซัพพลายเออร์ให้กับโรงงานอุตสาหกรรมนะครับก็ทำมาทั้งหมดเนี่ย8 ปีนะผมเลย เห็นแล้วว่าทิศทางเนี่ยมันไม่น่าจะก้าวไกลได้กว่านี้มากเท่าไหร่ผมก็เลยตัดสินใจได้เรียนรู้มามากพอควรแล้วเป็นธุรกิจเกี่ยวกับซื้อมาขายไปให้กับโรงงานอุตสาหกรรมนะครับแน่นอนปัญหาก็อาจจะมีบ้างในเรื่องของเราซื้อเงินสดนะเราเป็นบริษัทเล็กๆแล้วเราก็ไปขายส่วนใหญ่ก็จะเป็นในเรื่องของเครดิตถูกไหมเราขายให้โรงงานอุตสาหกรรมเพราะฉะนั้นผมก็เห็นแล้วว่าโอกาสที่เราจะเติบโตมันยากกว่านะแล้วก็ทำให้เราเนี่ยเหนื่อยมากนะสุขภาพเนี่ยไม่ค่อยได้ดูแลเลยออกจากงานมาก็ต้องมาดูแก้ปัญหาในเรื่องของธุรกิจอะไรพวกนี้นะส่งของมีปัญหานู่นนี่นั่นอะไรต่างๆวิ่งออกไปส่งของอะไรแบบนี้นะครับก็หนึ่งในนั้นก็คือการสร้างธุรกิจขึ้นมานะถ้าเราสร้างธุรกิจขึ้นมาด้วยเสริมกับงานประจำเราก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ รู้ตัวเองนะถ้าเรายังออมไม่ถึง 50% ครับ เราต้องโฟกัสตรงนี้ใหม่นะฮะอาจจะหนึ่งในนั้นก็นอกจากการพิจารณาในการที่จะหารายได้แล้วเนี่ยก็ต้องดูในเรื่องของรายจ่ายด้วยบางทีเรา รายได้เรายังน้อยเราอาจจะใช้ชีวิตที่มีรายจ่ายมากเกินไปเช่นเราอาจซื้อรถเนี่ยเราอาจจะผ่อนมากเกินไปซื้อคันที่ หรูเกินไปนะเกินรายได้ของตัวเองไม่ยอมรับตัวเองมือถืออะไรแบบนี้เราก็อาจจะใช้ที่มันเกินกับความเหมาะสมของตัวเองอะไรแบบนั้นก็แล้วแต่นะครับถ้าเราไม่สามารถลดรายจ่ายได้นะครับถ้าเราไม่สามารถลดระดับคุณภาพชีวิตของเราได้ในเรื่องของการจ่ายในเรื่องของการบริโภคที่มันอาจจะหรูหราเกินเนี่ยนะครับอาจจะหรูหราเกินเพราะฉะนั้นเราก็ต้องโฟกัสที่การเพิ่มความสามารถในการหารายได้นะฮะทำจริงจังนะครับจนกว่าเมื่อไหร่เราสามารถที่ออมได้นะครับสามารถที่ออมได้ 50% ของรายได้อันนั้นถือว่า รายได้เรามากพอนะครับเมื่อเราออมได้ถึง 50% ของรายได้ได้เมื่อไหร่แสดงว่าเรามีความสามารถทีนี้ก็เป็นเรื่องของความสามารถในการออมแล้วถ้าเราออมได้เสร็จก็ไปโฟกัสตรงนี้นะครับ เราเพิ่มทักษะหาเงินมาถึงตรงนี้ตรงนี้ได้ทำให้เราออมได้นะครับ 50% ของรายได้แล้วนะครับนี่เป็นทักษะความสามารถที่เราเรียนรู้แล้วก็เพิ่มทักษะขึ้นมานะครับเราพัฒนาตัวเองขึ้นมานั่นเองนะครับพอผ่านตรงนี้ปุ๊บเราออมได้ 50% เมื่อไหร่ แล้วเราก็มั่นใจแล้วว่าการออม 50% ตามที่เราวางแผนที่พูดไปก่อนหน้านี้นะครับ ก็จะทำให้เราเนี่ยนะครับมีพอร์ตหลังเกษียณที่ได้ค่อนข้างแน่นอนนะครับนี้เราก็เอาเวลาโยกเวลา นะครับส่วนมากเนี่ยมาโฟกัสที่เรื่องการบริหารนะเรื่องการบริหารเงินในเรื่องที่การ ที่ทำยังไงให้มันใกล้ชิดกว่านี้นะติดตามดีกว่านี้เรื่องของการหุ้นติดตามข้อมูลติดตามข่าวสารติดตามธุรกิจติดตามโอกาสต่างๆเข้าร่วมสัมมนาอะไรต่างๆพวกนั้นนะครับเป็นสิ่งที่ เราต้องโยกเวลาส่วนใหญ่มาทางนี้แทนนะครับเพราะนั้นเนี่ยอย่าลืมนะครับรู้จักตัวเองเป็นเรื่องที่สำคัญนะรู้จักตัวเองเราก็ไม่ลงทุนไปตามข่าวตามอะไรนะฮะเพราะฉะนั้น ตรงนี้จะทำให้เราประสบความสำเร็จนะฮะรู้จักตัวเองถ้าพอร์ตเรายังไม่มากนะครับสรุปนะครับถ้าพอร์ตของเราเงินก้อนที่เราจะเริ่มลงทุนเนี่ยยังไม่เยอะนะยังไม่เยอะมากเราต้องดูเองว่าเราเนี่ย เอาเวลามาโฟกัสตรงนี้ไหมจะทำให้เราเสียรายได้ไหมนะเสียประสิทธิภาพในการทำงานไหมนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราโฟกัสถ้าพอร์ตเล็กนะครับก็เอาเวลามาที่โฟกัสในการเพิ่มทักษะความรู้เรียนรู้ในทักษะที่เราจะสามารถหาเงินได้มากขึ้นอาจจะไม่ใช่แค่งานที่เราทำอยู่ก็ได้นั้นงานอย่างอื่นก็ได้ครับเพราะฉะนั้นสิ่งพวกนั้นเป็นเรื่องที่ควรเอาเวลามาโฟกัสสิ่งที่เราควบคุมได้มากที่สุดนะครับควบคุมได้มากที่สุดในเรื่องของการเงินก็คือการเพิ่มทักษะในการหารายได้นะครับไม่ใช่การเอาไปพึ่งตลาดนะครับไม่ใช่การพึ่งตลาดเพราะฉะนั้นเราหารายได้ถ้าเรามีทักษะหารายได้ติดตัวมากขึ้นเนี่ยทำอะไรมันก็เป็นเงินไปหมดครับเพราะฉะนั้นการถ้าเป็นแบบนั้นแล้วเนี่ยการเก็บออม 50% เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องยากแล้วมันก็จะนำไปสู่การประสบความสำเร็จในเป้าหมายหลังเกษียณของเราได้หรือไม่ดีกว่านั้นอีกนะฮะอย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นต้องรู้จักตัวเองเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ โอเคผมคิดว่าอันนี้น่าจะทำให้ได้ประโยชน์ระดับหนึ่งนะครับ